แห้งแล้ว แห้งแล้วแกะได้ ตรงนี้เป็นชานบันไดครับยังไม่เท งัดออกเลยครับ แล้วเขาก็เอาไปเก็บหลบฝนไว้ มันเป็นไม้อัดเดี๋ยวมันสิ เล่ากระตุกออกด้วยล่ะเออทางตึกปึกปึกออก เออนั่นน่ะ หันหน้ามายิ้มด้วยยิ่งดี โอ้ <laughs> เอาไว้เอาไว้เอาไว้ท่านได้ซูมอยู่ไว้ล่ะเอา บ่ท่านได้เห็นหลุมสิวใบหน้าชัดเจนเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ อาทิตย์ อาทิตย์ ลมเย็นเย็นทั้งนี้ ร้อนแดดที่แผดที่เผา ยังพอหลบเข้าใต้ต้นพฤกษา แต่ร้อนรัก ไม่รู้ว่าจะหลบไปแห่งใด เพลิงไหม้ที่ลานป่า ยังมีเวลาที่จะดับได้ สบายดีไหม เอา ผมคือพาเว้าไทยอยู่ เขาสิรู้ว่าเราเป็น คนอีสานเดะนี่แหม เขารู้ว่าฉันเป็นคนเขมรได้อย่างไร <laughs> ครับ <laughs> ครับผม บ่ได้เป็นบ้า โอ้ย คนบ้าไงสิเป็นตารักจั่งซี้เนาะ ขายไสล่ะนี่ ถ่ายลง TikTok ซื่อซื่อนี่แหละ เอ้า YouTube แฮ่งรู้จักทั่วโลกเลย หันมายิ้มแหน่ ฮะ หันมายิ้มแหน่ฮ้วย ฮะ หันมานิดนึง ฮะ พวกม่วงอ่ะ ไปแก้หินมาแต่เม่นเด้บางหัน ตามมาเว้าเรื่องอันนี้ให้ผมฟังแหน่ เรื่องสมัยเป็นบ่าวแหม ผู้สาวหลายบ่ นี่เป็นตึมเลยบ่ อีหลีน่ะ โอ้ยนั่นล่ะเขาเอิ้นคนขี้ร้าย ติ โอ้เฮาเฮาต้องให้เกียรติเมียโดยให้เมียตีแม่นบ่ <laughs> โอ้คุณเมียที่รักครับ มานั่งลงดีๆให้ผัวกราบจักสามเที่ยแหน่นะว่าติ <laughs> ติ <laughs>
เบื้องไปสั่งเรื่องไม่กระเบื้องตีว่าไปดัก
เมียตี ป๊าดเมียหยังคือโหดคักแท้
นี่ก็ไฟบักเอาเลย
มีโต้
เดินขางเลยนี่ คาเฟ่
ผัวเขาเครียด
เลยแล้วคนเบิ่งอาบลาเลยนะออกไปปืนที่ตัวที่แรกพอดีเลยยืนขึ้นกับไฟเลยนี่ตัว ปืนยิง
อ๋อ คันแม่นมือปืนมีปืนตายเลยตินี่ ป๊าด
ฟันบักเอากูไม่ฟัน
ป๊าดยายแหม
โอ้ยไปใส่
ยายโหดขนาดลูกลูกสาวตาก็สิคือกันกับยายเดะเนาะ แม่นบ่ เว้ย โอ้คันเป็นแบบนั้นมันเป็นการแสดงความรักอยู่ติคันมีดฟันกันปานนั้น <laughs> บ่แม่นเขาสูนบ่บ่แม่นเขาสูนบ่ยายตา อุ๊ย โอ๊ย ฮอดบ่ จานมหา น้ำผึ้งใหญ่ ผึ้งหลวงนะครับ ความยาวของรังก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตร ความใหญ่ ก็ประมาณหกสิบเซนติเมตร เท่ากระด้งพอๆกัน อาจารย์วิศวะก็เดินผ่าน แล้วคุณตาก็จะมาโชว์ยิ้มสวยให้เราได้ดู ยิ้มตายิ้ม โอ้โห
เย็ด
โอ้โห คุณตายิ้มสวย ครับ
มันเย็ดอย่างง่ายๆ
รอซาเล้งครับผม
เราคือไปเย็ดน้ำเสา
ยึดทำไมล่ะไม่มีคนมาจับ
เอาเสียเลยเหรอเท่เลย
เทได้สามเสาครับ ต้องเฮ็ดให้ครบห้าเสาเทเทียเดียวเลย
คือไปเย็ดไว้เป็นเสา
ที่ว่าอย่างไรบ่มีคนจะมาจับระดับพระอาจารย์บ่ท่านมาอยู่ ต้องทำสามคนครับ
ที่ภาคเสา
จานมาแล้ว ดูผึ้งใหญ่ครับ ผึ้งหลวงนะครับผม ความยาวของรังก็ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตร ความใหญ่ ก็ประมาณหกสิบเซนติเมตร เท่ากระด้งพอๆกัน คุณตาวิศวะก็เดินผ่านมาพอดีแล้วคุณตาก็จะมาโชว์ยิ้มสวยให้เราได้ดู ยิ้มตายิ้ม โอ้โห โอ้โห คุณตายิ้มสวย ครับ
เย็ดอย่าง
รอซาเล้งครับผม
คือไปเย็ด
ยึดทำไมล่ะไม่มีคนมาจับ
เสียเลยเหรอเท่เลย
เทได้สามเสาครับ ต้องเฮ็ดให้ครบห้าเสาเทเทียเดียวเลย
เย็ดไว้เป็นเสา
ที่ว่าอย่างไรบ่มีคนจะมาจับระดับพระอาจารย์บ่ท่านมาอยู่ ต้องทำสามคนครับ สบายดีไหม เอ้า ผมคือพาเว้าไทยอยู่ เขาสิรู้ว่าเราเป็นคนอีสานเดะนี่แหม
เออเรื่องของของนี่
เขารู้ว่าฉันเป็นคนเขมรได้อย่างไร <laughs> ครับ <chuckles> ครับผม
เจ้าไปไหนไม่ใช่ก็ลูกมันก็บอกไทย
บ่ได้เป็นบ้า โอ้ย คนบ้าก็สิเป็นจั่งซี้
เอาไปเลย
ขายไสล่ะบัดนี้
สาระเลย
ถ่ายลง TikTok ซื่อซื่อนี่ล่ะ เอ้า YouTube แฮ่งรู้จักทั่วโลกเลย หันมายิ้มแหน่ ฮะ หันมายิ้มแหน่ฮ้วย ฮะ หันมานิดหนึ่ง ฮะ โคกม่วงน่ะ ไปแก่หินมาแต่เมรุเดะว่าหั้น
ครับ
ตามมาเว้าเรื่องอันนี้ให้ผมฟังแหน่ เรื่องสมัยเป็นบ่าวแหม ผู้สาวหลายบ่ สิเป็นตึมเลยบ่
มาแล้วมันไม่ได้จีบผมเด็กจีบ
อีหลีน่ะ
เนี่ย
โอ้ย นั่นล่ะเขาเอิ้นคนขี้ร้าย ติ
เนี่ยขนาดกี่ไร่เลย
โอ้เราเราต้องให้เกียรติเมียโดยให้เมียตีแม่นบ่
เนี่ยตีฟังเนี่ย
<chuckles> โอ้คุณเมียที่รักครับ
อันนี้ เนี่ย
มานั่งลงดีดีให้ผัวกราบจักสามเที่ยแหน่นะว่าติ <chuckles>
ว่าจากง่ายหรอก ฟังบ่ว่าหรอก
อืม ติ <chuckles>
กระเบื้องไปสร้างเรื่องใหม่ๆกระเบื้องตีว่าไปดังใส่
เมียตี ป๊าด เมียหยังคือโหดคักแท้
มีตัวใส่วักเอาเนี่ย
มีโต้
กางเกงขาดเลยอยู่ในคาเฟ่คนน่ะ
ผัวเขาเครียด
ในคาเฟ่เลยแล้วคนเบิ่งสาบลาวเลยนะเข้าไปกูจะตัวที่แรกก็ดีเลยยืนขึ้นกับไฟเลยหนีตัวแล้วปืนยิงเหนียวแล้วเลยนะ
ป๊า ด คันแม่นมือปืน มีปืนตายเลยติหนิ ปาด
ไม่มีดฟันบักเอากูไม่ป้า
ปาดยายแหม
ดีนะหน่อยผู้สาวเลยโอ้ยเขาไปใส่
ยายโหดขนาดลูกลูกสาวตาก็สิคือกันกับยายเด้เนาะ แม่นบ่
คือหยังหรอ
เฮ้ย
พูดไม่ตีเลยเนี่ย เขาว่าหักเขาว่าอะไรเขาหมาเนาะ
โอ้คันเป็นแบบนั้นเป็นการแสดงความรักอยู่ที่กันเอามีดฟันกันปานนั้น <laughs> ว่ามันเข้าศูนย์บ่ ว่ามันเย้าศูนย์บ่ยายตา อุ้ย เฮ้ย ฮ้อนบ่ ฮะ